Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on.
ขออนุญาตครับบอส
อ้าวเชิญเข้ามาครับ
บอสครับ นี่คือยอดขายของบริษัทเราทั้งปีครับ
โอ้เดี๋ยวผมขอดูงานแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ายอดขายของบริษัทเราตกต่ำมากเลยนะ
ใช่ครับ เพราะเศรษฐกิจตอนนี้กับแต่ก่อนไม่เหมือนกันครับ
เออผมก็คิดว่ามีอะไรจะถามคุณนิดหน่อยนะ
ครับ
คิดว่าจะเอาพนักงานออกสักคนสองคน เพราะจะได้ลดค่าใช้จ่ายของบริษัทลง คุณช่วยไปตามชนะรัตน์กับอดิศรมาให้ผมหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาขายของไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ได้ครับเดี๋ยวผมไปตามมาให้ครับ เฮ้ยพวกนายบอสเรียกพวกนายว่ะ
เรื่องอะไรวะ
เออ นั่นอยู่วะ
น่าจะเป็นเรื่องยอดขายของบริษัทที่มันตกอ่ะเห็นบอสเจบ่น
บอสน่าจะเพิ่มโบนัสให้เราแน่ๆเลย ไป
เฮ้ย โบนัสออก เราไปเที่ยวไหนดีวะ
เฮ้ยเราว่าน่าจะไปทะเลนะ
ขออนุญาตครับบอส
อ้าวเชิญครับ มาคบกันแล้วใช่ไหม
ครับ
คือ ช่วงนี้อ่ะยอดขายของพวกคุณน่ะไม่ค่อยตรงไปตามเป้าเท่าไหร่ ก็ค่อยเห็นใจกันหน่อยนะพอดีว่าเศรษฐกิจมันก็ตกต่ำด้วยแหละ คือก็ ผมอยากให้พวกคุณไปพักอยู่บ้านนานพอสมควรอยู่แหละ
โหอะไรวะ ทำงานมาทั้งปีนึกว่าจะได้โบนัสโดนไล่ออกเฉยเลย
เออ นั่นดิวะ โอ้ โบนัสก็ไม่ได้ แถมโดนไล่ออก แล้วเราจะเอาอะไรกินวะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
เสีย เสียครับ เสียอยู่ไหมครับ
ไอ้พวกมีอะไรมานี่ดิ
พวกมึงมาทำอะไรวะ
เสียอยู่ไหมครับ
อยู่ข้างใน มีอะไรปะ
คือว่า พวกผมว่าจะมายืมเงินเสียครับ สัก2-3 หมื่นเพราะว่าช่วงนี้ตกงานครับ ไม่มีงานทำแล้วก็ ไม่มีตังค์ครับ ก็เลยกะว่าจะมายืมเสียครับ
ได้ ตามกูมา เดี๋ยว ยกมือขึ้น เสียครับ มีคนมาพบครับ ไป เข้าไป
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีธุระอะไรครับผม
พอดีจะมายืมตังค์เสี่ยครับ
เอาเดี๋ยวอย่างนั้นเชิญนั่งคุยรายละเอียดกันนิดนึงครับ
ครับ
ครับพวกคุณมีธุระอะไรกันครับ
คือว่าผมจะมายืมตังค์เสี่ยครับช่วงนี้ตกงานไม่มีตังค์ครับก็เลยกะว่าจะมายืมตังค์เสี่ยครับ
ยืมตังค์นี่ คนละเท่าไหร่ครับ
ก็
สักคนละหมื่นสองหมื่นครับเสี่ย
ครับ
หมื่นสองหมื่นได้ครับไม่มีปัญหาแต่ว่าในกรณีที่ เราจะมา ยืมหรือกู้ตังค์กันมันต้องมีดอกเบี้ยนะครับคุณรับได้ในจุดนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็รู้ครับแต่ ก็ดอกเบี้ยก็แล้วแต่เสี่ยครับถ้าเสี่ยมีให้ยืมครับ
ดอกเบี้ยผม20%ถ้าคุณตกลงผมก็จะเอาตังค์ให้คุณเลยครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
คนละ
คนละ 20,000ครับ
20,000
20,000
ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ซองเดียวกัน ให้ทั้งสองคน
ครับผม
ครับ
ครับผม อันนี้เป็นเอกสารการกู้กับพร้อมเงินในซองครับ
อืม
คุณโอเคใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับอย่างนั้นก็ตามข้อตกลงครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับเสี่ยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับเสี่ยครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยครับครบกำหนดชำระเงินแล้วทำไมมันไม่รับโทรศัพท์วะลองโทรไปใหม่ดิ เอ้ยทำไมโทรไม่ติดวะ สงสัยต้องโทรตามไอ้เฟิร์สกับไอ้เจมมาแล้ว ฮัลโหลไอ้เฟิร์สไอ้เจม เข้ามาหาที่บ้านบ้านพักหน่อยดิ
มีอะไรครับเสี่ย
เอ้ามาแล้วเหรอ พอดีมีเรื่องจะคุยด้วย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน พอดีว่ามีเรื่องอยากให้ช่วยเพราะว่าไอ้อดิศรกับไอ้ชนรัตน์ กูโทรไปแล้วมันไม่รับสายเพราะว่าเงินที่มัน กู้ไปมันครบกำหนดชำระแล้ว ว่าจะให้ไปตามตัวมันให้หน่อย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนก็เลยให้พวกมึงสองคนช่วย
ได้ครับเสี่ย ให้ผมจัดการยังไงครับ
แล้วแต่พวกมึงเลยสั่งสอนมันเลยก็ได้ ว่าอย่ามาเล่นกับคนอย่างเสี่ย
ได้ครับเสี่ย ผมพอจะรู้ที่อยู่ของพวกมันอยู่
ถ้างั้นก็ ฝากด้วยไปตามตัวมันให้หน่อยสองคน
ได้ครับ
ได้ครับ
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งปากบอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนอะไรไอ้สันทำกูไปถึงล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดงที่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่ง
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหมวะ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ
มีอะไรกันเหรอคะ พอดีว่าข้างห้องไม่อยู่ค่ะ
พวกมันไปไหน
พอดีเห็นเขาถือเบ็ดออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไม่รู้ไปไหน
อ๋อ
จ้า วันนี้ก็ใกล้ออกเวรแล้ว เดี๋ยวคุณกับผมไปออกตรวจกันหน่อยแถวเส้นวัดเกาะแก้วแถวเส้นวัดตาลนี่แหละ
โอเคครับดาบ
ภารกิจของเราปกป้องแดนไทย ภารกิจหัวใจ มีไว้ให้เธอ ความภ ภูมิใจได้ทำเพื่อประเทศไทย
ไอ้พวกมันอยู่นั่นไง ไปหาพวกมันดิ
ไหนวะ
นั่นไง
โอ้ได้เลย
ได้ไหมวะ
ตกปลามาทั้งวัน ปลาก็ไม่ได้
โอ้ทำไงดีวะ หนี้ก็ต้องจ่าย เดี๋ยวเขาก็มาทวง แม่ง ชิ่งเลยไหม
เออ ชิ่งเลยไหมเรา
เฮ้ย พวกมึงพูดอะไรกันเมื่อกี้ คิดจะเบี้ยวกูเหรอ ขึ้นมานี่ดิ
เฮ้ย มันครบกำหนดแล้วนะ ทำไมมึงไม่จ่ายวะ มึงเบี้ยวเหรือวะ
โอ้พี่ ผมไม่ได้คิดจะเบี้ยวพี่นะครับ คือว่า ยังไม่มีตังค์พี่ปลาก็หาไม่ได้ ผมไม่มีตังค์ไปใช้หนี้พี่ ผมไม่คิดจะเบี้ยว โอ้พี่ ให้โอกาสผมอีกสักเดือนเถอะพี่ นะพี่นะ นะพี่ โอ้พี่
อย่างนี้ไม่ได้หรอก อย่างนี้ต้องสั่งสอน เล่นแม่งเลย
บอกอ้ายได้บ่ว่าเจ็บหม่องใด เขาเฮ็ด ให้เจ็บหม่องใด
มึงไม่ต้องยุ่ง
พี่รับพวกผมเลย พวกผมขอเวลาอีกเดือนหนึ่งแล้วพวกผมหามาคืน
เฮ้ยจ่า เขาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจอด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  เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 มึงทำอะไรกันเนี่ย นั่งเลยนั่งเลย
คุณตำรวจครับช่วยผมเลยจับมันเลยครับคุณตำรวจครับจับมันเลย
มึงนี่อะไรมันใช่ไหมนี่
ไม่มีครับผมไม่ทำอะไร
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
จับมันเลยจับมันเลย
ไปโรงพักกันหมดไปโรงพักกันหมด
เสี่ยคิดว่าจะนำสนามบอลที่ไม่ได้ใช้แล้วนี่ไปทำโปรเจกต์อะไรต่อครับ
ผมว่า ผมจะไปเปิดผับเปิดบาร์กับร้านเหล้าครับเพราะว่าผมเห็นว่าที่ตรงนี้มันใกล้ มหาลัยเด็กมันเยอะ โดยประมาณผมจะเอาไปทำประมาณนี้ครับ
อ๋อ นี่คือแบบแปลงทั้งหมดของที่ดินแปลงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเสี่ย
โอ้สวยครับสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ แล้วเรื่องราคาล่ะครับ
ราคานี้คุยกันได้ครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับราคา
ได้ครับผมเดี๋ยวถ้างั้นเรามาตกลงเรื่องราคากัน
ได้ครับ
ครับ
ดับดับดับไม่ให้เซโล
ขอโทษนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณใช่เสียโลไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีมีหมายสารมาถึงคุณ
ครับ
ข้อหาหนี้นอกระบบเชิญคุณไปโรงพักกับผมด้วยครับ
ได้ครับได้ครับ
จะเอาตัวไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเคนะครับ อันนี้อาเซียใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอเค อันนี้คือผู้เสียหายคนกู้เงินเขา
ครับ
สำหรับอาเซียนะครับ ก็แนะนำเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ นะครับอยู่ให้อยู่ตาม step ของทางการเขาตั้งไว้นะครับเกินอัตรา นะครับ ดอกเบี้ยคิดเกินอัตราก็มีความผิดตามกฎหมาย นะ สำหรับ คน ที่กู้ตังเขานะครับ ก่อนจะทำการกู้คงมีการใช้จ่ายเยอะนะครับ ก็ปรับการใช้จ่ายเงินตัวเองลง ให้ ถูกต้องตามสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้ นะการใช้เงินก็ลดลง นะประหยัดเงินขึ้นนะครับ ในการใช้เงินเดี๋ยวไม่ได้กู้ตังเขา โอเคนะครับสำหรับอาเซียก็ปรับปรุงใหม่
ครับผม
ในการปล่อยเงินกู้คิด ราคาปกติไป นะโอเคนะครับค่าดอกไป ตอนนี้เราตกลงกันได้นะ
ครับผม
โอเคครับ ก็แนะนำเพียงแค่นี้ ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ